พักเรื่องแตงโมคราวนี้มาดูการเมือง
การเมืองบ้านเรา
ไปกันที่ชายสูงวัยคนนั้น
คนไหนคะมีหลายคน
พิเชษฐ์ สถิรชวาล
อ๋อคนที่ผมขาวๆใช่ไหมคะเขาเป็นแกนนำกลุ่มที่เขาตั้งชื่อกลุ่มเขาว่ากลุ่มสิบหก
ใช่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  บทบาททางการเมืองของคนที่ชื่อพิเชษฐ์ สถิรชวาลแปลกๆนะ
ค่ะ
จริงๆนะคุณพิเชษฐ์เนี่ย แกอยู่ในกลุ่มพรรคเล็กๆพรรคเสียงเดียว
แต่ตอนนี้เขายุบรวมแล้วนี่
วันดีคืนดีคุณพิเชษฐ์ก็ยุบพรรคตัวเอง
ใช่ค่ะตามรอยคุณไพบูลย์นิติตะวัน
แล้วก็ย้ายตัวเองไปเป็นสสสังกัดพรรคพลังประชารัฐเป็นส่วนหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้สังกัดพลังประชารัฐค่ะ
แต่แม้กระนั้นคุณพิเชษฐ์ก็พยายามพยายาม
ตั้งตน
ก็ยังพยายามพยายามที่จะยังมีบทบาทอยู่ในกลุ่มพรรคเล็กๆตั้งตัวเองเป็นหัวหน้ากลุ่มสิบหก
ตั้งตนเป็นอิสระ ใช่
แน่ๆ
แล้วไปจับมือกับพรรคเล็กๆนั่นแหละที่เคยอยู่กันมาก่อนนั่นแหละ
นับยังไงก็ไม่ถึงสิบหก
ค่ะสิบก็ไม่ถึงค่ะก่อนหน้า
หนึ่งตัวเอง แปลสภาพกายร่างเผาบ้านตัวเองแล้วไปเป็นส่วนหนึ่งของพลังประชารัฐไปแล้ว แต่ยังพยายามที่จะมีบทบาทตั้งกลุ่มสิบหกอ้างว่าเป็นกลุ่มที่รวบรวมพลังพรรคเล็กๆคำถามก็คือไอ้สิบหกของคุณพิเชษเนี่ยนับยังไงนับสองครั้งหรือเปล่า
พรรคเล็ก วันหลังต้องไปคุยกับคุณพิเชษแล้วว่านับยังไงใครบ้างเอาชัวร์ๆ
อ่ะโอเคนะ คือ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 ตอนเนี้ยเวลาคุณพิเชษจะไปเคลื่อนไหวทางการเมืองอะไรที่ไหนอย่างไรจะไปคุยกับใครที่ไหนอะไรอย่างไร เขาจะแบกสถานะหัวหน้ากลุ่มสิบหกนะ
ต่อให้ไปสองคนก็กลุ่มสิบหก สามคนก็กลุ่มสิบหก สี่คนก็กลุ่มสิบหก อืม
เขาไม่ใยดีไอ้หัวชฎาสมาชิกพรรคพลังประชารัฐสักเท่าไหร่
ค่ะ
โอเค อย่างเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานคุณพิเชษ
นำทีมเหมือนกันค่ะ
นำทีมพรรคเล็กๆบางส่วนย้ำว่าบางส่วน
ค่ะ ค่ะ
ไปจิบไวน์ชนแก้วจิบไวน์กับแกนนำสองคนของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
คนแรกก็คือ
คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยและคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามเป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะ
เห็นภาพใช่ไหมครับเขาชนแก้วไวน์กันสนุกสนานสถานที่เขานัดเจอกันนั้นมีชื่อว่าร้าน
The Corner ในนิฮอนมาชินะคะอยู่สุขุมวิทยี่สิบหกค่ะ
ด้วยความเคารพนะครับ ในภาพบนจอ มีเจ้าของร้านร่วมในการชนแก้วไวน์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เจ้าของร้านชื่อ
คุณดลเหตระกูลค่ะเขาเป็นสสบัญชีรายชื่อนะคะรองหัวหน้าพรรคชาติพัฒนา
สรุปชาติพัฒนา อยู่ในกลุ่มสิบหกกับเขาด้วยหรือเปล่า
เจ้าของร้านเจ้าของร้านเจ้าของร้านฐานะเจ้าของร้าน
ก็งงๆเหมือนกันเอาเป็นว่าเป็นเจ้าของร้านก็แล้วกัน
อ่าฐานะเจ้าของร้านดีกว่าอืมฐานะเจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน The Corner
อืม
The Corner เนี่ยมันเป็นทางเสือผ่านอีกที่หนึ่งนะ
ค่ะ
ไปซุ่มโป่งเถอะในแต่ละคืนจะมี
ผู้หลักผู้ใหญ่หลากหลายวงการด้วยนะ
จะมี จะมีเสือสิงห์กระทิงแรดในแวดวงการเมืองเฉียดไปเฉียดมาประจำ
แต่วงการเมืองไปเยอะมากเขาชอบนัดที่นี่กัน
เยอะ
อืม
เยอะ ที่จริงนะถ้ามีโอกาสได้เจอกับโจ้ยุทธพงศ์ผมจะแซว
อืม แซวว่า
โจ้ ไวน์ที่ชนแก้วกันในคืนวันนั้นนะครับก็คือเมื่อคืนเมื่อวาน
อืม อ่า
เป็นไวน์ที่เอามาจากเขมรหรือเปล่าจ๊ะ <laughs> แกเตะผมแน่ถ้าผมแซวแกว่าไอ้ไวน์ที่ชนชนที่ดื่มๆกันคืนวันนั้นเนี่ยเป็นไวน์ที่ขนมาจากเขมรหรือเปล่าแกเตะผมแน่เลย
เออ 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 เดี๋ยวตีปากเลยนี่ บอกว่าจากเขมรอีกแล้ว
เตะปากให้ได้เพราะแกจะรู้ทันทีว่าผมรู้นะ
เออว่ามาจากไหน
ใครขนไวน์จากเขมรมาให้ใครและไอ้ที่
ค่ะ
ดูดดื่มกัน <laughs> ใครขนเอามาให้
อืม
โอ๊ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ่ะ
ไวน์ของดนไวน์เจ้าของร้าน
ดลเหตระกูล
อย่าไปคิดเยอะ
เจ้าของร้าน
ทั้งหลายทั้งปวงด้วยความเคารพนะเมื่อนักข่าวถามเมื่อนักข่าวถามคุณพิเชษฐ์ อยู่ๆยกพวกไปนั่งคุยกับแกนนำของพรรคเพื่อของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
แปลว่าอะไรส่งสัญญาณทางการเมืองหรือไม่จะต่อรองกับใครหรือเปล่า
อืม มันก็คิดแบบนี้แหละ
แต่ช่างมันเถอะ จบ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 คำอธิบายก็ดูหล่อๆผมไม่สนใจหรอกแต่ผมใจสนใจ ประโยคเดียว
ค่ะ เขาต้องการสื่ออะไรหรือเปล่าเนี่ย
คุณพิเชษฐ์บอกว่าได้ถามเพื่อไทยว่า
อืม
ได้ถามโจ้ว่า
อืม
จะกระซวกรัฐบาลในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งต่อไปที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนกรกฎาคมเนี่ย
อืม
มีเรื่องการประมูลท่อส่งน้ำ EEC สองจุดห้า หมื่นล้านรวมอยู่ด้วยหรือเปล่า
อ้าว ทำไมคุณพิเชษถึงสนใจขนาดนั้นน่ะ
ถ้าฝ่ายค้าน
อืม
ถ้าโจ้ ถ้าเพื่อไทย
อยากได้ข้อมูลให้บอก
จะกระซวกรัฐบาลจะกระซวกรัฐบาลเรื่องการประมูลโครงการท่อส่งน้ำ EEC มูลค่า สองจุดห้า หมื่นล้าน
ให้ถามคุณพิเชษฐ์
คุณพิเชษฐ์บอกว่าจะร่วมกระซวกด้วยอีกคน
เพราะว่ามีข้อมูลอยู่ในตัว
แกบอกว่าแกมีส่วนร่วมก่อตั้งบริษัท East Water
อืม
แกมีส่วนร่วมบริหารจัดการบริษัท East Water ซึ่งในการประมูลสัมปทานท่อส่งน้ำ EEC ครั้งล่าสุด East Water แพ้ประมูล
พลาด
มีหน้าใหม่ที่ชื่อว่าวงสยามก่อสร้าง เข้ามากวาดท่อไปทำแต่ผู้เดียว
นี่ไง เดี๋ยวเขาเซ็นสัญญาแล้ว
อะไรประมาณนั้นเขากำลังจะเซ็นสัญญา
อืม ใช่
เขากำลังเขากำลังจะเซ็นสัญญากัน
แต่ว่าเขาเสนอผลตอบแทนให้ภาครัฐเยอะกว่าเดิมเยอะมาก อืม เยอะมาก
ทันทีที่คุณพิเชษฐ์หลุดตรงนี้ออกมาเนี่ยผมถึงบางอ้อเลย
ว่า ทำไมถึงบางอ้อ นิดนึง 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 บอกได้ นิดนึง
ไอ้เรื่องประมูลท่อส่งน้ำ สองจุดห้า หมื่นล้าน EEC มีคนเขาส่งสัญญาณกันไปมาสนุกสนานคือในแวดวงธุรกิจบางครั้งมันเป็นเรื่องของการส่งสัญญาณกันไปมานะ
ค่ะ
เขาจะไม่พูดกันตรงๆเขาจะใช้วิธีการส่งสัญญาณระหว่างกัน
ค่ะ เออ
เช่น คุณแดง
คุณแดง
พอเถอะ แพ้ก็คือแพ้
อืม
อย่ายื้ออย่าสู้ให้มันปั่นป่วนมากไปกว่านี้เลย
หรอแล้วคุณแดงว่าไง
ผมก็ไม่รู้ว่าแดงไหน
เออก็ไม่รู้ว่าแดงไหนแต่รู้ว่าแดงคุณแดงว่าไง
ถ้าผมรู้ว่าแดงไหน ถ้าผมรู้ว่าแดงไหนผมก็จะเดินเข้าไปถาม
ทำไมไม่ยอม
เขาส่งสัญญาณมาอย่างนี้
ทำไมไม่หยุด
พอเถอะจบเถอะ
ทำไมไม่หยุด อืม
หยุดเถอะ ตกลงคุณแดง
ไม่รู้แดงไหน
จะหยุดไหมแล้วผมก็ไม่รู้ผมจะไปถามใครอ่ะ
อืม เออ
ประเทศนี้เป็นล้าน รู้ไหมหมาแก่ดนัยเนี่ย ชื่อที่แม่ตั้งตั้งแต่ตอนเกิดเนี่ยชื่ออะไร
ชื่ออะไรอ่ะ
เด็กชายแดง
เด็กชายแดงอ้าวนี่ก็แดงเหมือนกันนี่
จริง ใช่เด็กชายแดง
หรือว่าแดงคนนี้แดงดนัยหรือเปล่า
เพิ่งดัดจริตมาเปลี่ยนเป็นนายดนัยตอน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 เรียนหนังสือตอนโตแล้ว
อ๋อเดิมคือเด็กชายแดงก่อนจะผันแปรมาเป็นเด็กชายดนัยและปัจจุบันเป็นนายดนัย
ใช่ จริง จริง กำลังจะบอกว่าคนชื่อแดงมีเป็นล้านล้านคน
ใช่หนึ่งในนั้นคือคุณดนัยด้วย
ผมจึงหาไม่เจอผมจึงหาไม่เจอ
อืม
โอ้คุณพิเชษฐ์ไปยุ่งอะไรกับเขาด้วยเนี่ย
อืมก็เดี๋ยวรอละการศึกซักฟอกเขาจะร่วมวงด้วยเดี๋ยวจะได้รู้ว่าเข้ามายุ่งตอนไหนอย่างไร
อ่อนดีเหมือนกัน คือรายการนี้นะ คือรายการนี้เป็นมวยรุ่นเฮฟวีเวทด้วยกันทั้งคู่
ดีมาก
ข้างหลัง ข้างหลังบริษัทวงสยามก่อสร้างที่ชนะประมูลที่กำลังจะได้เซ็นสัญญากับกระทรวงการคลัง นั่นก็ไม่ธรรมดานั่นก็มวยเฮฟวีเวท
ก็แน่นอนสู้กันก็ต้องรุ่นใหญ่แหละ
ขณะเดียวกันขณะเดียวกันบริษัท East Water ภาพภายนอกนะ เป็นบริษัทลูกของการประปาส่วนภูมิภาค
ค่ะก็เป็นแบบนั้น
แต่หลังฉาก mastermind เนี่ยไม่ใช่การประปา
โอ้โหตัวเป้งอืม
mastermind ที่อยู่หลังฉากของ East Water นั้นไม่ใช่การประปา
ค่ะ
เป็นใครก็ไม่ทราบ
อืม
แต่เฮฟวีเวทเหมือนกัน
ค่ะดีแล้วค่ะ
ผมจึงบอกว่ามวยคู่นี้เฮฟวีเวท
ดีค่ะถูกคู่ค่ะเดี๋ยวผู้ชมจะรอชมอย่างใจจดใจจ่อค่ะ
แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ คุณพิเชษฐ์อยู่ๆจงใจพูดให้ได้ยินกันทั้งแวดวงธุรกิจในแวดวงล็อบบี้ยิสต์เลยนะ
ส่งสัญญาณให้ใครอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ไง
เออเดี๋ยวคนคิดว่าส่งสัญญาณนะคุณพิเช
คุณพิเชษฐ์แกก็บอกว่าเฮ้ยถ้าฝ่ายค้านจะกระซวกรัฐบาลเรื่องประมูลท่อส่งน้ำ
ษฐ์
EEC มูลค่า สองจุดห้า หมื่นล้านผมเอาด้วยนะผมจะกระโซกด้วยคนนะ
อืม
นั่นแน
ถึงเวลาต้องกระซวกจริงๆนะอย่าหายไปนะอย่าเพิ่งป่วยอย่าเพิ่งป่วย
่ นั่นแน่ นั่นแน่
อืมอย่าป่วยนะ
นั่นแน่
อืมเดี๋ยวรอชม
ผมพูดอย่างนี้ผมว่าในแวดวงล็อบบี้ยิสต์เขารู้กันหมด นะโอเคเอาแค่นี้ดีกว่า
อ่ะ